สวัสดีครับ ผม แจ๊ค สามง่ามนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบแปด แล้วนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาดูข้อมูลของ เหรียญรุ่นสร้างโบสถ์ วัดบึงบัวนอก หรือ วัดปทุมรัตนาราม สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ เป็นของหลวงพ่อขวัญ วัดบ้านไร่ อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตรนะครับ ข้อมูลที่ได้มาคือว่า วัดปทุมรัตนารามนะครับ หรือวัดบึงบัวนอกเนี่ย เป็นวัดเก่านะครับ สร้างราวสมัยอยุธยา เหตุที่คิดว่าสร้างสมัยอยุธยาเพราะว่าที่วัด บึงบัวนอกเนี่ยครับ มีพระบูชาสมัยอยุธยาจำนวนมากเลยนะครับ หลังจากนั้นหลวงพ่อขวัญก็ได้เริ่มปรับปรุงพื้นที่นะครับ และก็สร้างกุฏิชั่วคราว เริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ต่อมาระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลวงพ่อขวัญและก็ชาวบ้าน บึงบัวนอกนะครับ ก็ได้ ประชุมกันแล้วก็ คิดกันว่าจะสร้างโบสถ์ จึงนำเหรียญรุ่นนี้ออกมาจำหน่ายนะครับ หรือว่าแจกผู้สมนาคุณ แก่ผู้ทำบุญช่วยในการสร้างโบสถ์นี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ลักษณะก็จะเป็น จอบ จอบใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีไข่ปลาล้อมรอบนะครับ ไข่ปลาล้อมรอบ แล้วก็ หลวงพ่อขวัญท่านก็จะนั่งเต็มองค์ แล้วก็ ด้านล่างก็จะมีคำว่าหลวงพ่อขวัญนะครับ มีไข่ปลาล้อมรอบ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีพศสร้างก็คือ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ก็จะมีคำว่าอนุสรณ์สร้างโบสถ์ วัดบึงบัว วัดบึงบัวนะครับ จริงๆก็ จะมีบึงบัวนอกและบึงบัวในนะครับ ก็จะเป็นยันห้าแล้วมีอุณาโลมนะครับ เหรียญก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้ด้านหลังก็จะมีความเรียบตึง แล้วก็เหมือนที่ผมเคยบอกครับ สังเกตดีๆว่า ขอให้ตัวหนังสือเป็นเป็นแท่งนะครับเนี่ยเวลามองเอียงปุ๊บเป็นแท่งเห็นไหมครับ เป็นแท่ง นี่ครับ ลักษณะ ถ้ารุ่นนี้ ที่ผมเห็นเลยจะมีสร้างเนื้อเดียวก็คือเนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองชุบ อ่ากระไหลทองนะครับ นี่ร้อยขอบตัดนะครับ นี่หู นี่ร้อยหูเจาะนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญยุคต้นๆของท่านเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ เป็นแบบเป็นไงบ้างครับ รุ่นนี้ก็ถือว่า สร้างด้วย ลักษณะสวยงามนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องแจ๊ค สามง่ามด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการอยากทราบหรือข้อมูล รุ่นไหนของหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร ก็ ทักมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่าอยากทราบรุ่นไหนประวัติรุ่นไหน แท้เป็นยังไงเก๊เป็นยังไง เดี๋ยวผมก็จะนำข้อมูลมา มาบอกกล่าวนะครับผม ครับ ขอบพระคุณมากครับผม